สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หมิวจะพาทุกคนมาหาวิธีแก้ขี้เกียจออกกำลังกายกันนะคะสำหรับหมิวหมิวทำงานหนักนะคะ บางครั้งก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกขี้เกียจนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีในการแก้อาการขี้เกียจออกกำลังกายให้กับทุกคนค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะก็คือเราลุกมาออกกำลังกายเลยค่ะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนชุดอะไรใดๆเลยนะคะทุกคน ถ้าใครสะดวกเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ แต่สำหรับหมิวเนี่ยหมิวอยากทำเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะได้ทำทันทีนะคะ โดยไม่ต้องมีข้ออ้างค่ะว่าจะต้องมีชุดออกกำลังกายนะคะ หรือว่าจะต้องไปเปลี่ยนชุด เพราะบางครั้งหมิวไปเปลี่ยนชุดออกกำลังกายหมิวก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นชุดอะไรก็ได้เอาที่เราสะดวกแล้วเราก็เริ่มเลยค่ะ เทคนิคที่สองนะคะ นั่นก็คือให้เราเนี่ยลุกขึ้นมาเปิด YouTube เลยค่ะทุกคน ก็จะมีคลิปมากมายนะคะ เราเลือกได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเต้นโยคะ cardio weight training นะคะ หรือว่าจะเปิดตามเพจก็ได้นะคะ มีเพจออกกำลังกายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่สำหรับมิวมิวเลือกเพจนี้ค่ะ อกไก่ปั่นแคลต่ำค่ะ ซึ่งพี่เจ้าของเพจเนี่ยเขาก็ได้ทำคลิปออกกำลังกายแบบสั้นๆ ง่ายๆสำหรับคนมีเวลาน้อยแบบมิวนะคะ และที่สำคัญ burn ได้เยอะค่ะ ทุกคนลองไปตามกันได้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าถ้าทุกคนทำตามนี้นะคะ ได้ออกกำลังกายแน่นอน แถมประหยัดเวลาด้วยค่ะ ไปลองทำกันนะ